อ้าว อ่าหอมน้องครับหอมน้องรักรักโอ้ยเบิ่งเนี่ยล่ะพี่น้องซอยข่อยเลี้ยง ซอยข่อยเลี้ยงน้องอย่าจกหูจกตาน้องเด้ อ้าว อ่ะอ่ะ ไอวา ไอวาเอ้ย ไอวาเอ้ย ไอวาเอ้ย
อันนี้หนูต้องเป็นน้องไอ้บ้า
อ้าอ้าว อ่ะอ่ะ อ่ะพี่ไปไว้นั่งลงดีๆครับลูก เบาๆนะ เบาๆนะ หอมน้องหอมน้องหอมน้องจุ๊บน้องตรงไหน
อะ
จุ๊บน้องตรงไหนครับ
อะไร
จุ๊บน้องตรงไหนครับจุ๊บน้องตรงไหนครับ
พ่อไปไหนอะ ฮะ
จุ๊บน้องตรงไหนครับ
หนูขอเช็ค
เอ้ยมึงเนี่ยละพี่น้อง อ้าวจะทำน้อง เออรัก <laughs> ครับผมรักรักรัก